สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับผม พบพ้อกับบ่าวจักรตรีอีกแล้วครับ มื้อนี้เป็นเมนูตำกุ้งนะครับ กุ้งแชบ๊วยครับ ตัวใหญ่เลยครับ สดๆ ครับผม ตำกุ้งครับ เผ็ดๆ ครับ กับน้ำปลาร้าหลายๆ ครับผม ผักกาดหิน ผักคันจอง มีปลาขี้โกนำนะครับมื้อนี้ ปลาแห้งบ่ครับ โกทอดครับผม กินกับมะเขือครับ เป็นเมนูกับแกล้มครับมื้อนี้ครับผม กับอากาศลม ลมมากำลังลมหนาวครับ บ่มีแดดแล้วครับ บ่ได้ออกไปท่งมื้อนี้ เฮ็ดเวียกงานหลายครับผม อยู่หลังครัวเลย มามาพี่น้อง โง่หลายอย่าห่างครับผม ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจในการทำช่องครับผม มาครับ ลุยกันเลยครับผม ตำกุ้งสด สิเป็นหมากแตงนะครับมื้อนี้ เห็นเขาตำใส่หมากหุ่งหลายแล้วก็ลองหมากแตงเบิ่งครับ ก็แซ่บอยู่เด้อครับ น้ำปลาร้าครับ แน่นอน มึงครับ สวัสดีครับ ผักเหี่ยวไหมครับมื้อนี้ ลมแฮง ครับ ตัวไง เปลี่ยนเข้าฤดูหนาวแล้วครับ โอ้ คือตัวพี่น้อง กุ้งสดเด็ดแตง ออกหวานๆ หน่อย น้ำปลาร้านัวๆ ครับ ความเผ็ดบ่ต้องห่วง กรอบเลยครับ ใส่กุ้งแชบ๊วยเลยครับ กุ้งขาว ใส่กลางๆ ขึ้นมาครับ เอาใส่ใหญ่หลายมันก็บ่เข้าเครื่องครับ แซ่บๆ บ่าวจักรตรีครับ โอ้ แซ่บแท้ครับพี่น้อง กุ้งมันสดครับ มันหวาน เป็นหยังคือใส่หมากกันแตงเตี้ย เพื่อความกรอบครับ มันได้เข้ากับกุ้งเลย กับฉ่ำกับกุ้ง แล้วก็หมากแตงมันจะกรอบครับ กรอบครับ กรอบ น้ำปลาร้านัวๆ มันหวานครับ เลือกไส้สำหรับตำเลยนะครับ ไส้นี้เลยครับ บอกแม่ค้ามาเอาไส้ตำครับ 18 ตัวโลครับ ผักกาดหิน วาซาบิ มันเข้ากันดีนะครับ กุ้งกับแตง มันจะออกแตงก็จะกรอบๆครับ กุ้งจะออกหวานๆนะครับ กุ้งใส่ 1 กิโลพอดีครับ 18 ตัว 8 19 ตัว ตัวใหญ่ๆครับ มันผมมือ ขอโทษขออภัยนะครับ คนที่บ่กินดิบนะครับ บ่กินกุ้งดิบ บางคนก็เอาไปลวกก่อนครับ สะดุ้งไฟก่อน เบิ่ง กุ้งครับ อุ๊ย ตัวใหญ่ อากาศครึ้ม มันสิหนาวครับ มันมีแดดเลยมื้อนี้ โอ้ แซ่บพี่น้อง ตำกุ้งแซ่บด้วย ใส่กลางๆ ครับ บ่ใส่บิ๊ก รองบิ๊ก ใส่กับผักกาดหิน และจุดของมันคือ จุดพีคของมัน หมากแตงครับ หมากแตงใหม่กรอบๆ ใส่กับกุ้งสดๆ ครับ น้ำปลาร้านัวๆ เผ็ดๆ ครับ แซ่บครับพี่น้อง เป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้ครับผม มาเฮ็ดสู่กินเบิ่งมื้อนี้ครับ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ปกติก็เป็นไข้อยู่สองมื้อครับ บ่ได้ลงคลิปนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วครับ เป็นไข้หวัดธรรมดาเฮานี่แหละ อากาศเปลี่ยนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีครับผม ขอให้มีตั้งแต่โชคลาภครับ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกๆ ท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวจักรตรีนำด้วยครับ เป็นกำลังใจครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ